ในบรรดาเรื่องสัตว์ ที่มีอำนาจ เสือมักได้รับความนิยมอยู่ในอันดับต้นๆ เสือเป็นสัตว์ที่มีความดุร้าย ปราดเปรียว เฉลียวฉลาด น่าเกรงขาม เสือถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของพลัง อำนาจ มาตั้งแต่สมัยโบราณ ยันต์เสือเผ่นมาจากความเชื่อ ของคนไทยในสมัยก่อน เรื่องการป้องกันอันตรายจากสิงสาราสัตว์ต่างๆในป่า บรรดาครูบาอาจารย์จึงสร้างคาถาเสือเผ่นขึ้นมา ซึ่งมีความหมายว่าให้เสือเกรงกลัวจนเผ่นหนี สร้างบารมีเป็นที่ยำเกรงแก่ผู้ที่บูชา โดยบูชากันหลากหลายรูปแบบ แต่ที่นิยมจะเป็นการสักยันต์ พุทธคุณของยันต์เสือเผ่น มีทั้งอำนาจ ตบะ เดชะ แคล้วคลาด คงกระพัน เมตตามหานิยม กลับร้ายกลายเป็นดี เป็นที่น่าเกรงขาม ต้นตำรับยันต์เสือเผ่นคือหลวงพ่อเปิ่นเกจิอาจารย์แห่งวัดบางพระจังหวัดนครปฐม มีเรื่องเล่าอันเป็นที่มาของยันต์เสือเผ่น จากศิษย์คนใกล้ชิดหลวงพ่อเปิ่นว่า ท่านออกธุดงค์รูปเดียว ปรากฏอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีในสมัยก่อนเป็นป่ารกทึบ ตอนกลางคืนท่านนั่งภาวนาอยู่ พอลืมตาขึ้น เห็นเสือตัวหนึ่งเดินอยู่รอบกลด ท่านคิดว่าเสือต้องกินท่าน ท่านจึงหลับตาอธิษฐานในใจว่า หากชาติก่อนมีเวรมีกรรมต่อกัน เราเคยฆ่าเขาไว้เขาก็มาฆ่าเรา ก็ขอให้ใช้หนี้กรรมต่อกันให้หมด แต่ถ้าชาติก่อนเราไม่มีเวรกรรมต่อกัน ก็ขอให้ทางใครทางมัน เมื่อภาวนาแล้วลืมตาขึ้น เสือก็เดินจากไป เป็นที่มาของยันต์เสือเผ่น เป็นเจ้าแรกของไทย ยันต์เสือเผ่นนิยมสักบริเวณหน้าอก เสือต้องมีสัจจะอยู่ในศีลในธรรม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ข่มเหงรังแกคนที่ด้อยกว่า พุทธคุณจะคุ้มครองหนุนนำให้ผู้สักมีอำนาจบารมีมีความเจริญรุ่งเรือง ข้อห้ามสำหรับผู้ที่สักยันต์เสือเผ่น หนึ่ง ห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่น สอง ห้ามด่าบุพการี สาม ห้ามกินน้ำเต้า มะเฟือง ฟัก สี่ ห้ามถ่มน้ำลายลงชักโครก ห้า ห้ามลอดไม้ค้ำกล้วย สะพานหัวเดียว หก ให้ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ทำแต่กรรมดี